ว่าไง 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 สับสองเลยสับสองเลยสับสองสับสองนี่สับสองนี่ นี่ฟันสองนี่ สองสองคู่ โอ้
เขารอเล่นกับเธอนะเนี่ยเต๋
ไม่มีลงเลย
แปลว่าอะไร
อย่างวะ อะไรเลอะ
นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่โอ้ยทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธ เพลงมวยจีนนี่โอ้ได้ว่ามันทุกเพลงทุกท่าโลดโดยเฉพาะท่านกกระเรียน ไอ้หนุ่มบัดเมาจังสิโอ้ยบ่ต้องห่วงเราฝึกได้ไป ย่า ว้า ย่า เสียเสเฮ้ย บอกง่ายๆซะเราบ้าหนังจีนผู้เป็นเมียก็อยู่นำบ่ได้แล้ว บ้าแต่หนังจีนแล้วก็เลยก็หนีนี่จากปานนั้นยังเว้านำเขาปานพระเอกหนังจีน ถ้าแม่นางไม่อยู่กับข้าข้าก็ไม่ว่าอะไร ก็แล้วแต่แม่นางก็แล้วกัน
สองเลยสับสองเลยสับสองสับสองนี่สับสองนี่ นี่ฟันสองนี่ สองสองคู่ โอ้
<laughs>
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ